จริงๆแล้วเทศกาลปอยมันเกิดมาโดยที่เราไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ มันเริ่มมาจากการสนทนาที่คุยกันกับพี่ดนตรีที่เป็นแฟนเรา <laughs> แล้วก็คนในชุมชนดนตรีว่าพฤติกรรมของคนสมัยนี้ฟังเพลงรายได้ที่ศิลปินได้รับจากการสตรีมมิ่งอ่ะมันน้อยมากๆเลย
เออ
แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมการฟังเพลงที่เยอะที่สุดคือคนสมัยนี้รวมถึงเราเองด้วยฟังเพลงผ่านออนไลน์แพลตฟอร์ม ยอดยอดที่ศิลปินได้รับจากการ stream เพลงหนึ่งอะมันน้อยมากๆเลย แต่จริงๆ รายได้ที่เขาได้รับจากการที่เขาขายแผ่นเสียงหรือว่าซีดีเทปหรือแม้แต่เสื้อยืดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
margin มันเยอะกว่าเขาได้กำไรเยอะกว่า เรารู้สึกว่ามันการอุดหนุนศิลปินที่สามารถทำให้ศิลปินหล่อเลี้ยงตัวเองได้ แล้วเชียงใหม่จริงๆแล้วมีร้านแผ่นเสียงเยอะมากๆค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีชุมชนคนรักแผ่นเสียงเยอะ
อืม
เราก็เลยอยากจะจัดตลาดแผ่นเสียงขึ้นมา แต่พออย่างนั้นเราก็รู้สึกว่า เอ้าเราตลาดแผ่นเสียงอย่างเดียวคนจะอยากมาไหม แล้วถ้าเกิดคนยังไม่รู้จักวงเชียงใหม่แล้วเขาจะซื้อแผ่นเสียงทำไมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออมีมีคอนเสิร์ตเล็กๆด้วยละกัน
ครับ อ่า
<laughs> แล้วแล้วก็ให้พี่เมธขอให้พี่เมธเข้ามาช่วย
เลย
ยังไงไม่รู้กลายเป็นว่าเป็น full on festival ไปเลย แต่กลายเป็นว่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นการรวมตัวระหว่างคนรักแผ่นเสียงกับคนรักดนตรีสด งานปอยมันกลายเป็นงานที่แบบพากลุ่มคนสองกลุ่มนี้มาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ดูเสร็จแล้วเขาอยากไปอุดหนุน ซื้อแผ่นเสียง ร้านแผ่นเสียงก็ได้รายได้ด้วย ศิลปินก็ได้รายได้ เราอยากจะผลักดันให้ศิลปินมีรายได้มากขึ้นจากการที่ให้คนดูใช้จ่ายซื้ออุดหนุนศิลปินผ่านแผ่นเสียง ซีดี หรือเทปอะไรเงี้ยค่ะ